ฟาดมาก แม่สวัสดีครับ ตอนนี้วันเกิดคุณพ่อนะครับผม พ่อได้เค้กยังเนี่ย
เค้กสองชั้น
โอ้ มันละลายแล้ว ฮ้อน
ไปวัดใจแฟนเหรอจ้า ว่าเห็น อันนั้น
ผมไม่รักครับผม ทุกคนอยู่ร่วมวันเกิดคุณพ่อนะครับผม เอา ก็ต้องดีดนะ เออ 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 ไม่แล้วไง คู่บอกว่าไม่แล้วไงแล้ว
กะมาร่วมตัวกันจ้ะ เอามอบหมายหน้าที่ให้กับผู้อาวุโสกว่าหมู่ของวง ตอนนี้ พระเดชพระคุณท่านจากวัดป่าโนนอุดม มาอวยพรวันเกิดให้พ่อ โอ้ย วันเกิดพ่อดี เออ นี่ลูกเพิ่นมาไหว้แล้วต่อ
มื้อนี้เป็นวันเกิดของหัวหน้าเอก ภักดี คนหลับนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการว่าเป็นวันเกิดพ่อหญิง นี่เป็นวันเกิดหัวหน้าเอก ก็ขออวยพรให้หัวหน้าว่าจงมีความสุขความเจริญ คิดเงินให้ไหลมาเป็นกอง คิดทองให้ไหลมาเทมา คิดหยังสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ
เทียนเบิดแล้ว
เทียนพี่แพรหมดไปแล้วนะครับ
จงมีความสุขความเจริญ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ลูกน้อง ตลอดปีและตลอดไปด้วยครับเด้อ สาธุ
เดี๋ยวเป่าเค้กก่อน
เอา
เอาเลยครับ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย ใครมีเค้กเข้ามาเลย ต่อไปผู้ใดมีเค้กเรียกกันเข้ามาเด้อ จ้า ให้พ่อเป่า จ้า ผู้ใดอยากแล้วก็มาเป็นหยัง
ดับเราเป่ามา
จ้า ไปแค่เด็กสองเด็กก็พ่อเด้อพ่อ
เห็นแท็กกันในกลุ่มกับอัพนะครับ ว่าให้มาเอาของ แล้วก็พี่แม็กซ์นะฮะ แท็กเรียกกัน
นี่ก็อย่างกับพี่นารากร ไอ้คนนั้น